เก็บกระเป๋า ออกเดินทาง สู่จุดหมายไม่ว่าใกล้หรือไกล ออกไปค้น ออกไปหา ศิลปินทั่วฟ้า เมืองไทยของเราจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องราวมาเล่า ให้โลกนี้ได้รับรู้ จะหวานจะเขียนเล่นร้องจะขอตามไปดู พูดคุยเรื่องราวอย่างคนอารมณ์ศิลป์ตลอนศิลป์
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพบกับผมและพี่หว่างกับรายการตะลอนศิลป์
เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับศิลปินผู้ที่สร้างงานศิลปะทั้งงานจิตรกรรมประติมากรรมวรรณกรรมและดนตรี
จะเป็นใครที่ไหนตะลอนไปกับพวกผมเลยครับ เย้
ตอนเสียงศิลป์แห่งไตยวน วันนี้ผู้กันเบอร์เล็กสองคนจะนำคุณผู้ชมมาพบกับศาสตร์และศิลป์ของชาวไตยวน และเรื่องราวของชาวไตยวนนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้สองหนุ่มสองมุม เอกและวังจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวดีๆของศิลปะเหล่านี้กันครับ กับศิลปินที่เป็นทั้งจิตรกรและนักเขียน อาจารย์ฉลองพินิจสุวรรณครับ
แอนถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมหอศิลป์ไตยวน
ของครูฉลองพินิจสุวรรณครับ
ท่านรอเราอยู่เราไปหากันเลยป้า
ไปเลยโอเคพี่ดีๆนะครับมันลื่นนั่นงาบอกแล้วว่ามันลื่น
มันลื่นมันลื่น
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
โอเค
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บครูฉลอง ผมวัง แช่มช้อยครับ
ผมเอกชัย วรรณแก้วครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตครูมาเยี่ยมชมหอศิลป์ไตยวนนะครับ
ครับ
ครับยินดีครับเชิญครับ
ก่อนอื่นเลยเห็นครูแต่งตัวแปลกๆนี่เขาเรียกว่าสไตล์ไหนครับ
อ๋อเป็นสไตล์ล้านนาครับ
แปลกตรงไหน
แบบที่เห็นบ้านเรา
ก็เป็นแบบแต่งตัวทั่วไปของแบบชาวบ้านเนี่ยครับ
ก็
ใช่
ถ้าสมัยนี้ของเขาไม่แต่งกันแล้วไงคือว่าอนุรักษ์
ที่เขาเรียกว่า in trend
<laughs> โอ้ยน่า
ครับเชิญครับ
สนใจเยอะแยะเลยครับ
ฉลองพินิจสุวรรณผู้เป็นทั้งศิลปินและนักเขียน ได้ก่อตั้งหอศิลป์ไตยวน อันแฝงไว้ด้วยเสน่ห์ที่สวยงามของล้านนา อาจารย์ฉลองเป็นต้นแบบที่ดีของครูช่างใฝ่เรียนใฝ่รู้ พยายามที่จะสร้างสรรค์ แสดงออกถึงความมีรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม และความรักในงานศิลปะรอบทิศทาง รวมถึงความมีสุนทรียะของศิลปะอย่างสืบเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม และดนตรีครับ
โอ้นี่คือผลงานของครูใช่ไหมครับ
ครับอันนี้นานละประมาณสัก10 ปีละ
10 ปี
รูปนี้ครับ เป็น วาดรูปด้วยปากกาครับบนกระดาษ
อ๋อใช้เทคนิคปากกา
ครับนี่ ครับเป็นปากกา การลุกลื่นปากกาธรรมดาที่เราใช้เขียนหนังสือนะครับ
เป็นไดพอยต์จุดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ โหไงพี่วัง
ดูไกลๆเหมือนการดรออิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วจุดๆเล็กๆใช้ปากกาหมึก
ครับ
ทีละจุด
ซึมอะครับ
บางคนเขาดูแล้วมันไม่เห็นเป็นจุดเลยบางคนเขาบอกเอ๊ะนี่มันพ่นเอาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะ
นะครับ เออคล้ายๆแบบภาพพิมพ์เหมือนกันนะ
ครับถ้าเราดู ผิวเผินดูปุ๊บก็ดูเอ๊ะมันไม่วาดได้ยังไงไม่เห็นมีร่องรอยของการวาด
ว่าถ้าอย่างนี้ครูไม่ใช่ว่าเสร็จกันง่ายๆนะเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ขนาดนี้ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
แล้ว เวลาหรืออะไรของครูที่จุดมาแสดงถึงอะไรครับเนี่ย ผม
คือ
สังเกตดู
มันแสดงออกถึงความรู้สึกครับ คือหนึ่งเรื่องของความเพียร
อ๋อว่าเราใช้เวลา
ความพยายามกับความอดทน
อ
ความที่เรามีใจที่มุ่งมั่น
ืม
และก็ มีความศรัทธาต่องานศิลปะเราถึงจะทำได้
โอ้โหพี่วางเป็นไงเฟรมนี้ ตะกี้ยังใช้เวลาเป็นเดือนอันนี้เป็นปีเลยมั้งครับอาจารย์
<laughs> อันนี้ไม่ถึงปีครับแต่ว่าครึ่งครึ่งปีประมาณ
ครึ่งปี6 เดือน
ครับประมาณเนี้ย
โหใหญ่อะเนี่ย
ครับนี่อันนี้ถือว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ได้ครับ อืม
รูปนี้นะ 2 เมตร 50คูณเมตร 50
โอ้
ก็ใหญ่มันเหมือนมันก็เป็นการทดสอบเราอะ
แล้วความหมายของภาพนี้อาจารย์จะสื่อถึงอะไรอะครับ
อ๋อนี่มันเป็น อีกชุดหนึ่ง มันเป็นชุดเรื่องของตะเกียง
ตะเกียงแสงสว่างใช่ไหมครับครู
ครับ แสงสว่าง
อ๋อ
ชื่อว่าแสงสว่างแห่งปัญญา
ครับ
คนที่มีปัญญาเท่านั้นถึงจะ ดูออกถึงจะเข้าใจถึงจะรู้ถึงจะเกิดความซาบซึ้ง อันนี้คือแสงสว่างแห่งปัญญา
นี่ใช่ไหมครับคือส่วนหนึ่งของชุดชาวนาใช่ไหมครับครู
ใช่
อันนี้เป็นงาน ที่ตั้งใจทำไว้สำหรับนิทรรศการผลงานศิลปะ 60 ปีไอมันฟานโขกนะครับก็คือที่มีการจัดนิทรรศการนะก็คือที่หอศิลป์ไตยวนเนี่ยอันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง
ครับ
นะรูปที่หนึ่ง ก็คือชื่อว่าหลังสู่ฟ้าหน้า สู้ดินครับเริ่มตั้งแต่ ชาวนาเขาเตรียม ไถ เตรียมดิน แล้วก็ ช่วยกัน ดำนาอันนี้คือรูปที่หนึ่งคือเราจะเริ่มตั้งแต่ว่าไถก่อน คือสมัยก่อนนี่เขายังใช้แรงงานจากคนจากสัตว์
ครับ
เขายังไม่มีเทคโนโลยีไม่มีรถไถไม่มีแทรกเตอร์ไม่มีอะไรต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะเขาก็ใช้แรงงานจากคนจากสัตว์ อันนี้เป็นรูปที่สองครับหลังจากไถ
นี่เหรอ
อะไรเตรียมดินอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาดำนา
อ่าฮะ น้ำหน้า
อันนี้คือวิถีชีวิตในการดำนา
ครับ
อันนี้ผมว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปเหมือนนะแต่รูปต้องการให้สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวนา
ครับ ครับ
ว่า เขาทำยังไงบ้าง
อืม
มันต้องใช้ความมุมานะความพยายามความรักความสามัคคีอะไรสารพัดทุกอย่างที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จ
ครับ
อันนี้คือ ช่วยกันทำนา
ครับ
ดำนาละตอนนี้ดำนาคือเป็นนาดำอันนี้ที่ผมสื่อให้เห็นนี่
ข้างใน ครับ
ความเจริญกัน
ก็หมายความว่า งานศิลปะหรืองานของครูไม่ใช่เป็นแค่ภาพที่สวยงามอย่างเดียวคือการจำลองเหตุการณ์ที่สมัยเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นละ
ครับ ครับผม
เอามาอยู่ในภาพเอามาอยู่ในเฟรมให้คนรุ่นหลังได้ดูด้วย
ก็คือกำลังจะลางไป
นะ นะ
แล้วตรงกลางของครูนี่แสดงสัญลักษณ์อะไรครับ
อันนี้ที่เป็นสีทองนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เป็นตาแหลว
ตาแหลว
เอาละงงอีกแล้วตาแหลว
ผมออกเสียงถูกไหมครับตาแหลว
ตาแหลว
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 ตาก็คือมันเป็นตาตาเนี่ยไงอันนี้คือตามันเป็นไม้ไผ่สาน
ตะไคร่ อ่ะฮะ
ไม้ไผ่สานนี้ เขาจะ เอาไปปักตรงที่พิธีกรรมที่เขาบอกว่าวันแรกของการทำนา
คล้ายๆกับ
คือแรกนา
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
เชิญนาขวัญหรือเปล่าของภาคกลาง
ใช่ ภาคกลาง
อ๋อ
เขาเรียกว่าเรียกขวัญเรียกนาขวัญเลยแต่ทางเหนือนี่ว่าแหกนา
แหกนา
แหกนาก็คือวันแรกของการทำนานะเขาจะมีพิธีกรรมเขาจะมีเครื่องเส้นไหว้ต่างๆนะแล้วก็มีการบอกกล่าวพระแม่โพธิ์ศพ
ครับ
พระแม่โพธิ์ศพก็คือว่า ผู้ที่จะต้องมาดูแล พื้นดินนะข้าวกล้า
อืม
ว่าปีนี้ขอให้ข้าวปลาอาหารน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะ
หนู นกอย่ามากวนเลยเนอะ
อย่า ฝนแรงนะอย่าน้ำท่วมนะอย่ามีตั๊กแตนมีแมลงอะไรมากินมาอันนี้คือบอก เจ้าที่เจ้าทางไว้ก่อน
ครับ
นะคล้ายๆอย่างของภาคกลาง
หอศิลป์ไตยวนที่มีผลงานศิลปะต่างๆของอาจารย์ฉลองเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านศิลปะและวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งในอดีตปัจจุบันเป็นศิลปะร่วมสมัยเพื่อให้คนในท้องถิ่นได้ศึกษาและเรียนรู้รวมถึงเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆทางด้านศิลปกรรมและวรรณกรรมระหว่างกลุ่มคนที่ทำงานด้านศิลปะในรูปแบบวิถีวัฒนธรรมของชาวบ้านครับ
เฮ้ยครูครับแล้วทำไมงานชิ้นนี้เป็นงานแกะไม้อะครับ
คือในยุคหนึ่งหรือในช่วงหนึ่งของการทำงานนะ ก็ได้แกะสลักไม้ เพราะว่า
อืม
ส่วนหนึ่งแกะสลักไม้ให้กับอาจารย์ถวัลย์เพราะเขาสร้างบ้านดำที่นางแล
อ๋อ
เขาก็มักจะเอางานมาให้เช่นว่า หน้าบันบ้าง ป้านลมบ้าง
ครับ
ครับ
กาแลบ้างหางหงบ้าง
ครับ
อะไรพวกนี้อาจารย์ถวันเวลาเขาสร้างบ้านนะเขาก็มักจะเอางานมาให้สลาคนนั้นสลาคนนี้ได้มีส่ว
ครับ ครับ
นช่วย
อืม
ว่าที่เขาสร้างบ้านที่บ้านดำนะ
ครับ
ก็เป็นฝีมือของช่างคนนั้นสลาคนนั้นคนนี้ มาช่วยกัน ผมก็มีโอกาสได้แล้วก็ได้ทำให้แกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็ทำเป็นงานส่วนตัว
อืม แล้วเก็บไว้
ครับเป็นงานสามเหลี่ยมหน้าจัวหน้าบัน
อืม
ครับเก็บไว้
แล้วก็งานชิ้นนี้นี่ความหมายของอาจารย์คืออะไรครับ
คืองานนี้นี่ตามชื่อของงานนะชื่อว่าสมบัติห้ากองของพระพุทธเจ้า
สมบัติห้ากอง
ครับ ดูออกไหมว่ามันมีอยู่ไหนบ้างกองหนึ่งกองสองกองสามกองสี่มันอยู่รวมกันในเนี้ย
ผมเห็นตั้ง20แล้วก็100
20แล้วก็100
ได้เรียนรู้ด้านศิลปะมาบ้างแล้ว ขึ้นมาด้านบนหอศิลป์ก็เป็นที่ทำงานของอาจารย์ ที่สะท้อนภาวะจิตที่มีระบบเป็นระเบียบด้วยงานหลากทำนองของการสร้างสรรค์ เรายังพบเครื่องดนตรีต่างๆ มากมาย ซึ่งอาจารย์ได้เก็บรวบรวมสะสมไว้ ช่วงนี้เรามาฟังเพลงจากอาจารย์สักหน่อยว่าจะเพราะขนาดไหนครับ
เช่า ข้าวซื้อหรือจะเท่า กับบ้านไรนาเราเป็นเจ้าถิ่น พอมีผัก มีหญ้าเก็บหากิน พื้นแผ่นดินยังชุ่มฉ่ำด้วยน้ำใจ ขอมีปลามีข้าวอยู่ในยุง ก็ไม่ฟุ้งไม่ฝันสวรรค์ไหน เพียงพอกินเพียงพออยู่ไม่กลัวใคร ของทำไรเม็ดเหงื่อดอกเบี้ยบาน ทับกระท่อมมุงใบตองกลองยาคา พื้นฟากฟ้าผิวบงไผ่ก็ใช่บ้า อยู่บ้านไรเคหาเราแสนสำราญ ไม่ต้องคลานคุกเข่าครับเจ้านาย หนุนหมอนฟางกลางมุงฟ้าอยู่ป่าเขา อู่เคยเน่าบ้านเคยนอนใหญ่เน่งนา อยู่เมืองใหญ่ใจข้าเปลี่ยวเหงาเดียวดาย คิดถึงแต่ คืนเดือนหงายที่ปลายนา
ผมว่าครูทุกคนที่ได้ฟังเพลงของครูเนี่ย
พอยังพอนะ
คงจะอิ่มเอมแล้วก็คงจะ รู้สึกเหมือนกับผมตอนนี้ที่ว่า ครูเป็นผู้ให้ ครูเป็นผู้สืบสานแล้วก็ครูเป็นเหมือนอาจารย์คนที่สองของ ทุกคนเลยครับ
ขออนุญาตพูดถึงที่มาของเพลง นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เขียนบทกวีไว้
อืม
แต่ไม่ใช่เพลงนะ
ครับ
ยังไม่เป็นเพลงยังแค่เป็นบทกวีแค่นั้นเองครับก็เลยเอามาทำเป็นเพลงร้องไว้เพื่อเป็นการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ เพราะไม่ได้เล่นเป็นอาชีพไม่ได้มีอาชีพเป็นนักดนตรี
อืม
ครับแต่ว่าดนตรีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั้นเราจะขาดไม่ได้เพราะว่ามันจะได้ช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเราได้
ใช่
อ๋อครับ
ก็คือเอาไว้พักผ่อนสำหรับในการทำงานสำหรับเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงาน
แต่เขียน รูปแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วก็ครับผ่อนคลายโดยการใช้ดนตรี
อืมไม่ฟังเพลงสักหน่อย
อ่า
ครับ นั่นเขาเรียกว่ามันเป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นการพักผ่อนทาง จิตวิญญาณก็คือจิตใจของเรานะว่าจิตใจเราควรน่าจะพักผ่อนบ้างนะไม่ใช่ทำแต่งาน
จิตวิญญาณ
ครับ
ครับ
และนี่คือรูปพานใช่ไหมครับ
รูปพาน พานทางเหนือเขาไม่เรียกว่าพานเขาเรียกว่าขัน
ขัน
ขันดอก
ขันดอก
ขันธูปเทียนดอกไม้เนี่ยนี่คือขัน
อืม เคยได้ยินอยู่ครับ
แต่เนื่องจากขันมันมีกี่ขันอ่ะ
โอ้สอนกันเยอะอะครู
นับดู
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ห้า
เขาเรียกว่าขัน
ขันห้า
ขันอ๋อ
ขันห้า ก็คือที่มาของคำว่าขันห้าขันห้าจะประกอบด้วยหนึ่งรูป
รสเวทนา
เวทนา สัญญา
สัญญา
สังขาร วิญญาณ นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเห็นไหมมันจะโยงในศิลปะกับศาสนา มันไงมันบูรณาการกันได้มันเชื่อมโยงมันต่อกันได้มันสามารถเอาศิลปะนั้นมาสร้างเป็นงานเอาศาสนานั้นมาสร้างเป็นงาน
อืม
ศิลปะได้
ครับ
ก็คือว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอามาทำเป็นงานศิลปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วงานศิลปะก็สอนคนดูได้อีกทีหนึ่ง
ถูกต้องโอ้วางนี้ถูก
โอ้ วนๆกันเลยนะเนี่ย
วงวันวง คือถ้าเราสมมติว่าเอาศาสนามาสอนให้คนรู้ให้คนเข้าใจในเรื่องหลักคำสอนใช่ไหม โดยไม่มีสื่อไม่มีอุปกรณ์ในการสอนคือจะพูดไปปากเปล่าเปล่าเหมือนพระเทศอ่ะ
บางครั้งก็น่าเบื่อบางทีวัยรุ่นก็ไม่สนใจ
บางคนเขา นึกภาพไม่ออกบางทีเข้าทางด้านืนี้ออกไปทางด้านนี้นึกไม่ออกว่าสมบัติห้ากองของแต่ว่าพอเราเอามาทำเป็นงานศิลปะให้มันเป็นรูปธรรมออกมา
อ ม
ครับ
ให้มันเป็นรูปร่างสำหรับ สัมผัสได้ดูให้เห็นเป็นอะไรออกมาพออธิบายนี่โอ้คนมันสนใจ
เพิ่มความซาบซึ้งเข้าไปอีก
อันนี้คืออะไรอันนี้นะอันนี้หมายความว่าอะไรอันนี้คนรู้สึกสร้างความแต่ถ้าเวลาพระเทศพูดไปแล้วจบหมดหน้าที่แล้วพระก็เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
การสถานีสาธุ
สาธุ
<laughs>
ชาวบ้านก็กลับบ้านไปก็ไปกลับไปบ้านก็ไปซื้อหวยเหมือนเดิมก็ไปกินเหล้าเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือไม่เกิดความซาบซึ้งอ่ะ
ไป <laughs> ไป ใช่ก็เหมือน ครับผม
แต่ถ้าเรามีสื่ออะไรที่ให้เห็นโอ้โหอันนี้โอ้ตายละนี่อันนี้มันคือโอ้อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงอันนั้นเขาใช้ใช่ไหมโอ้คนเกิดความซาบซึ้งเห็นไหม
<laughs> ใช่ครับ
พอเขามืดมาพอเขาออกไปเขาสว่าง ก็คือเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาเห็นไหมงานศิลปะมันช่วย
อืม
ทำให้มันเกิดความเข้าใจขึ้นระหว่าง ศาสนากับศิลปะไอ้ความที่มันลึกลับต่างๆพอเอาศิลปะออกมาสื่อให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วคนก็ถึงบางอ้ออะไรเงี้ยใช่ไหม
<laughs> กำลังงงๆอยู่อธิบายปุ๊บสว่างขึ้นมาเลยไหมครับ
สว่างขึ้นมาทันทีเลยอ่ะอันนี้
โอ้ใช่เลยภาษาเหนือโอ้เต้เลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใช่เลยอันนี้ แต่เลยแต่เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อ
ก็แสดงว่าโอ้พอมีรูปมีสื่ออุปกรณ์คนเข้าถึงเลยคนเกิดความซาบซึ้งกลับไปบ้านพฤติกรรมเปลี่ยนเลยโอ้จริงเนี่ยเรามันน่าคิดนะอะไรใช่ไหมทำให้คนเกิดแง่คิดอะไรขึ้น
ผลงานจิตรกรรมของฉลองจะวาดภาพด้วยปากกาลูกลื่นบนแผ่นกระดาษด้วยเทคนิคหรือวิธีการแบบจุดๆซึ่งกว่าจะได้ภาพภาพหนึ่งก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่จะทำให้แต่ละจุดแต่ละจุดมาเชื่อมต่อกันเป็นรูปภาพตามที่ต้องการ อีกทั้งต้องมีความอดทนและมีสมาธิมากๆจากปลายปากกาสามารถสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ
ครับวันนี้ได้พบกับคุณครูฉลองนะครับก็ ท่านก็ให้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดหรือปรัชญาที่สอดแทรกในตัวของท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญาของพุทธศาสนา การดำเนินชีวิตหรือแง่คิดของท่านคุณครูดีๆงามๆให้กับพวกผมและก็ท่านผู้ชม แนวสว่างแนวมืดนะครับ พอตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมีแสงสว่างต่อ งานของคุณครูมากและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างของตัวผมเองคือ หลักการที่ความที่มีแต่ให้แล้วก็การเดินทางสายกลางครับ
อาจารย์ฉลองแม้ไม่ใช่ศิลปินแถวหน้าในเวทีระดับชาติหากแต่การสร้างสรรค์ของเขานั้นงดงามยิ่งนักยิ่งน้ำใจอันใสสะอาดของเขานั้นช่วยขับคุณค่าให้งานสร้างสรรค์ของเขาดูเปล่งประกายอยู่ในความมืดมิดและชี้นำไปสู่ความรักความเข้าใจร่วมกันในมวลมนุษยชาติในความสงบของหอศิลป์แห่งนี้ดึงดูดให้เราได้ย้อนทำความเข้าใจในวิถีแห่งชีวิตผู้คนล้านนา จากผลงานจิตรกรรมที่ไม่เป็นรองใครรวมทั้งวรรณกรรมอีกหลายเล่มที่อาจารย์ฉลองเขียนขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวจากการเดินทางไปสู่ถนนแห่งสายวัฒนธรรมเพื่อมุ่งหวังให้คนรุ่นต่อไปได้เรียนรู้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมาแวะชมหรือมาหาความเพลิดเพลินในงานศิลปะนะครับเพราะว่าที่หอศิลป์ไตยวนนี้นอกจากงานศิลปะ ที่จะแฝงด้วยฝีมือหรือความ ทักษะที่ครูเขาได้ ทำออกมาให้เห็นแล้วยังสะท้อนให้เห็นคำสอนของพระพุทธศาสนาซึ่งนำมาใช้กับชีวิตในประจำวันได้นะครับเพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ได้เห็นคุณค่าหรือใช้เงินซื้อความสะดวกสบายไม่ได้รู้จักคุณค่าของความกตัญญูนะครับอาทิเช่นภาพชุดชาวนาครูฉลองได้สื่อหรือได้แสดงออกกรรมวิธีในการผลิตกว่าจะได้แต่ละเม็ดข้าวครับ
ครับนี่ก็เป็นงานของครูอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นงานเขียนนอกจากเป็นงานเขียนจากภาพหรืองานจุดนี่เป็นงานเขียนเป็นตัวอักษรกันกรองมาจากของครูนะครับนี่ก็คือที่ทำงานของครู
ครับ
อันนี้ครูกำลังเขียนบทความหรืออะไรครับ
ตอนนี้กำลังเขียนเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาชาวบ้านล้านนา
ครับผมครับ
ก็เป็นการรวบรวมปรัชญาของชาวบ้าน ที่มีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่การดำรงชีวิตของชาวล้านนาว่าเขามีปรัชญายังไงบ้างในการเป็นอยู่
อืม ครับ
ครูครับแล้วผลงานด้านเขียนเนี่ยครับครูมีผลงานมากี่ชิ้นแล้วครับ
อืม
โอ้เป็น10แล้วมั้ง
อื
โอ้
ม
เป็นที่ตีพิมพ์เป็นรูปเล่มนะประมาณ10เล่มนะ
ครับ ครูพอจะจำได้ไหมครับว่าเล่มแรกๆของครูที่ตีพิมพ์ออกมา ชื่อเรื่องอะไรเพราะว่าผมอาจจะได้อ่านของครูมาก่อนก็ได้
อ๋อเล่มแรกเลยนะชื่อ
ครับ
ครับ
เล่มแรกคือ บันทึกครูช่าง
มันคือครูช่าง
ครับเป็นรวบรวม
คุ้นอยู่นะ
เกี่ยวกับงานศิลปะหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่ทำงานทางด้านศิลปะเกี่ยวกับทางด้าน
แล้ว นานยังเล่มแรกครับ
พิมพ์เล่มแรกนี้ประมาณปี 2544 อ่ะ
44
ก็เท่าไหร่ละ10 กว่าปี
10
ครับผม
10 กว่าปีเนาะครับอันนั้นคือเล่มแรกที่รวมเล่มนะครับเป็น
กว่าปี ครับ
อืม
บทความทางด้านศิลปะกับ ศิลปินอะไร
และพี่วังยังสังเกตอะไรอีกอย่างไหมครับผมที่ผมสังเกต ช่างเขียนส่วนมากจะลายมือไม่ค่อยสวยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่อาจารย์เขียนสวยมาก
<laughs>
โอ้และเป็นระเบียบมากเลย เห็นไหมครับ
อืม
ดูจากรางวัลข้างหลังของเราเห็นไหมอาจารย์ได้มาจาก หลายๆที่รางวัลอะไรบ้างครับอาจารย์ยกตัวอย่างให้สักรางวัลหนึ่งครับ
โอ้ มันเอาอะไรเดียคือไอ้นั่นมันเป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
อืม
จากการที่เราได้ทำงานทำการเป้าหมายคือเราอยากทำงาน
ครับ
มันเหมือนกับคนที่ทำงานรับเงินเดือน คือเป้าหมายเราอยากจะทำงาน
ครับ
แต่อยู่ๆมาเขาเอาสองขั้นให้เราเอาความดีความชอบให้เราอันนั้นมันแค่ผลพลอยได้
สองขั้น อ๋อ อ่า
ไม่ใช่เป้าหมาย
ครับ
อันนั้นรางวัลอะไรต่างๆมันแค่ ผลพลอยได้จากการทำงานของเรา
อืม
ถามว่าตื่นเต้นไหม มันก็ตื่นเต้นบ้างใหม่ๆเล็กๆ
ตื่นเต้นบ้าง
อื
น้อยๆนะแ
ครับ
ม
ต่พอนานไปมันก็ธรรมดา
เฉย
เฉยๆเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เราที่เราจะต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วเช่นเราเขียนหนังสือเราวาดรูป
อืม
ๆครับ
เราทำงานมันเป็นวิถีชีวิตเราอยู่แล้ว
อืม
แต่อยู่ๆเขาเห็นคุณค่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมให้กำลังใจเราอยากจะอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของเขา
อืมครับผม
ใช่ไหม คือเรารู้ว่าเราแยกแยะได้อ๋อนั่นเป็นแค่ กำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่เราไปยึดติดว่ากูจะต้องเอารางวัลนั้นให้ได้กูจะต้องเป็นนั่นนี่อะไรพวกนี้นะเอาไปยึดติดเงินไม่ได้
เราไปยึดติดมัน
นั่นคือมองจากด้านนอกแล้วไม่ใช่มองจากในใจเราละ
ครับ
ครับผม
อืม ท้ายนี้ผมอยากให้ครูฝากแง่คิดดีๆให้กับผมสองคนแล้วให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ผู้ชม ทางบ้านด้วย
สักหน่อยนะครับ
อืม
ก็คงจะเป็นลักษณะนี้หมายถึงว่างานศิลปะ
ครับ
การที่เราทำหน้าที่ของตนเองนั้นให้ดีที่สุด ก็คือรู้จักบทบาทหน้าที่ว่า หน้าที่เรามีอะไร
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นว่าผมมีหน้าที่ในการวาดรูปผมก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็คือวาดรูปให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
ผมมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเขียนหนังสือผมก็ต้องเขียนหนังสือให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
ผมหน้าที่ในการเล่นดนตรีผมก็ต้องพยายามเล่นดนตรีให้ดีที่สุด
ครับ
ให้มันเป็นประโยชน์กับ คนทั้งหลายคนทั้งปวงคนที่เขาสนใจที่อยากจะศึกษาเรียนรู้
ครับ
ใช่ไหมนั่นผมว่าถ้าทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเองแล้วและทำในสิ่งนั้นให้ดีผมว่าประเทศชาติสังคมมันก็ดีไปโดยปริยายของมันอันนั้นอยากจะฝากว่าขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ก็คง ซึ้งนะ
ไม่ต้องขยายอะไรแล้ว
เออเพราะผมก็คงไม่ต้องขยายอะไรแล้ว
<laughs>
ว่าแนวคิดหรือปรัชญาของครู บอกกับตัวของครูเองแล้ว
ครับ
วันนี้ผมกับพี่วังก็ขอขอบคุณคุณครูมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้แนวความคิดหรือง้อคิดดีๆ
ครับ
กับพวกผมสองคนและก็ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เปิดด้านสว่าง
ครับผม
ที่พวกผมไม่รู้อีกมากมายนะครับ
ครับผม พบกับงานศิลปะหลากหลายรูปแบบได้ใหม่ในรายการตะลอนศิลป์สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ลอนศิลป์ตลอนไป เราจะติดตามไป ฟ้าจะสุดตรงไหนพร้อมลุยไปทุกแห่งนำเรื่องราวที่น่าเรียนรู้ เปิดโลกแห่งศิลปินทั่วแดน ตลอนศิลป์ ตลอนศิลป์